ลไม้ที่กินแล้วไม่อ้วน เหมาะกับคนลดน้ำหนัก ลดไขมัน ไปดูกันเลยค่ะ ก่อนดูอย่าลืมกดติดตามแล้วกดหัวใจให้เบสด้วยนะ 1. แอปเปิลมีไฟเบอร์สูง แคลอรี่น้อย คาร์โบไฮเดรตน้อย 2. ส้มหรือส้มโอ มีไฟเบอร์สูงมาก 3. ฝรั่ง มีแคลอรี่น้อย ช่วยในการลดน้ำหนักได้ดีเลยค่ะ 4. มะนาว ช่วยเร่งในการเผาผลาญและช่วยให้เราขับถ่ายได้ดี 5. แตงโม มีน้ำสูง มีแคลน้อย คาร์โบน้อย 6. สตรอเบอรี่ มีไฟเบอร์สูง มีคาร์โบไฮเดรตน้อย 7. สับปะรด มีแคลน้อย ช่วยให้อิ่มเร็ว 8. มะละกอ มีเอนไซม์ในการช่วยย่อย และมีไฟเบอร์สูง 9. แก้วมังกร มีแคลอรี่น้อย และมีสารต้านอนุมูลอิสระ แถมอะโวคาโดอีกตัวหนึ่งนะ เพราะว่ามีไขมันดีสูง และช่วยเผาผลาญไขมันอิ่มตัวในร่างกายค่ะ อย่าคิดว่าผลไม้ทุกชนิดจะกินแล้วไม่อ้วน เลือกผลไม้ที่ดีต่อร่างกาย และมีแคลน้อย